โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูขอโชว์เป็นโฟลเดอร์ก่อน ครูจะทำคลิป 2 คลิป คลิปแรกเรียกว่าการเพิ่มเพื่อนนะคะ คลิปที่ 2 การตอบแชทโดยใช้สคริปต์มี 2 อัน ก่อนที่เราจะเพิ่มเพื่อนเนาะ เราก็เริ่มตั้งแต่intro มา เพราะมันเกี่ยวข้องกัน เป็นการแนะนำเนาะ เราเริ่มแนะนำตั้งแต่หน้าจอเลยในมือถือของเรา เราจะต้องมีไลน์โลโก้เนี่ยสองอัน อาจจะอยู่กระจัดกระจายรวมกับอย่างอื่น อย่างครูมาจัดไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน มันทำให้หาง่ายนะ อันนี้ก็นอกประเด็นเนาะไม่สอน อันนี้ไลน์เปรียบเทียบให้ดูว่าไลน์ปกติของเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านซ้าย Line Official หรือ Line OA เนี่ยไลน์ทำธุรกิจเนี่ย มันจะเป็นตัว L ตัวเดียวนะคะ เราอาจจะไปดาวน์โหลดแอปมาก่อนก็ได้ หรือเราจะสมัครผ่านตัวแทนเหมือนที่เรากำลังจะชวนเขาสมัครกับเรานี่ก็ได้นะคะ เมื่อเขาดาวน์โหลดแอปแล้วโลโก้นี้มันจะมาอยู่หน้ามือถือเขานะคะ จะอยู่ตรงไหนก็ตาม เราต้องสังเกตไว้ การที่เราจะสมัคร Line Official แบบนี้ได้เนี่ย เราต้องมี LINE ส่วนตัวก่อน บางคนบอกอุ้ยมีหลายอันไม่เอา มันไม่ได้อะค่ะ ถ้าเราทำงานออนไลน์อะเราทำธุรกิจเราต้องการทำเงินใช่ไหมคะ เราต้องใช้เครื่องมือให้เป็น Line OA นี่ตัวย่อก็เอาตัว O กับตัว A นี่เขาเรียก Line OA นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้จะสมัคร Line OA ได้ต้องมี Line ปกติก่อน แล้วเวลาเราเข้าไปสมมุติเราดาวน์โหลดแล้ว เราเข้าไปครั้งที่ 2 ที่ 3 เรา double click หรือกดเข้าไปเนี่ย มันจะให้มันรู้ว่าเราจะไป Line Office เนี่ย OA มันจะให้เรากดว่าเรา Line ปกติของเราใช่อันนี้หรือเปล่า เราต้องลงชื่อ Line ปกติ ถ้าเราสมัครครั้งแรกคืออันไหนมันจะรู้ไง เราจะเข้าได้ไม่ต้องกลัวปัญหาอะไร เอาเป็นว่าเราเข้าไปได้ก็แล้วกัน สมมุติว่าตอนนี้เราเข้าไปแล้วใน Line OA นะคะ เข้าไปใน Line OA เราก็จะเห็นรายชื่อบัญชี รายชื่อบัญชี อย่างของครูมี 6 อันที่เล่าให้ฟังแล้วนะในคลิปที่ 1 ว่าครูทำหลายธุรกิจนะ ถ้าคนไม่ได้ดูคลิปนั้นก็อาจจะอธิบายลวกๆ ครูทำสอนภาษาอังกฤษ ครูทำเรื่องโรคเจ็บป่วยไข้ได้ป่วยโรค social network อื่นนะทำออนไลน์อื่นทำอาหารเสริมโดยตรงขายหลายตัว ไม่ได้ขายของ Droprich คนเดียวเงี้ย เราก็ทำแยกออกมานะ แต่วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง Droprich by จิราเราก็คลิกตรงนี้เลยนะคะ เราคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปหน้านี้นะ ในมือถือเรามันจะโชว์เป็นแบบนี้นะคะ มันจะเขียนว่า target reach เลข 3นี่หมายความว่าเราเพิ่งจะมีสมาชิก 3 คนนะ เราจะต้องพยายามสร้างสมาชิกให้เยอะที่สุดให้ถึง 500 ถึง 1,000 คนให้ได้เร็วที่สุด ถึงแม้ว่าเขาไม่สนใจที่จะซื้อสินค้าไม่ทำธุรกิจ แต่ทำอะไรก็ได้ให้เขาดาวน์โหลดแอปให้ได้ก่อน เพราะตามขั้นตอนพอเขาดาวน์โหลดแอปปุ๊บเนี่ย เราจะพาเขาเข้ากลุ่มที่เจ้าของบริษัทสอน ที่นั่นเขาจะเป็นคนบิวและสร้าง แล้วเขาจะอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ เพราะเขาเห็นทุกคนมีรายได้วันละ 7-8 พัน วันละหมื่น วันละแสนก็มี เขาจะนั่งนิ่งอยู่ได้อย่างไรใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราพาเขาเข้าไปดูก่อน โดยที่เขายังไม่ดาวน์โหลดแอป และไม่กรอกสมัครใต้เราอะ่ะ พอเขาไปฟังแล้วเขาตื่นเต้น เขาจะไปสมัครกับคนอื่น เราก็จะเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจับเขาให้สมัครภายใต้ลิงก์เราก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ target reach เนี่ย target ก็คือเป้าหมายเราจะต้องทำให้ถึงเท่าไหร่ เราต้องตั้งเป้าหมายกันไว้ ไม่ต้องสนใจเรื่องรายได้ที่จะเข้ามา ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะสมัครได้เราได้เงินครั้งละเท่าไหร่ เป็นตำแหน่งอะไร ไม่ต้องสนใจเอาแค่ดาวน์โหลดแอป การดาวน์โหลดแอปเขาจะต้องกรอก แล้วถ้ายิ่งดาวน์โหลดผ่านลิงก์เราอ่ะ เขาไม่ต้องกรอกเลยรหัสเราอ่ะ บริษัทจะเอารหัสเราเชื่อมเข้าไปเลยนะคะ ในลิงก์ของเรา โอเคนะคะ เพราะนั้นให้รู้ว่า target reach เราเปิดเข้ามาปุ๊บเราต้องดูตัวเลขมันเข้ามากี่คนละ เพราะบางทีเราชวนไปเรื่อยเปื่อยเขาอาจจะไปบอกต่อๆแชร์ไป เขาก็กรอกสมัครกันเอง เราไม่รู้ก็มีนะครูก็มีนะหลายคน ที่เขาเรียกว่าสมัครเข้ามานั่งหลับๆอยู่อะเรายังไม่ได้ไปกระตุ้นเขาอะแต่อย่างน้อยถือว่าเราประสบความสำเร็จในการสร้าง target reach แล้วนะคะ ข้อความส่งฟรีเนี่ยเห็นไหมเราส่งได้1,000ข้อความ แต่เรายังไม่ได้ส่งเลย Broadcast นี่ก็เหมือนการโพสต์ใน Facebook นั่นแหละ เราสามารถใส่รูปใส่ข้อความเขียนสนุกสนานอะไรก็ได้ ใส่รูปใส่อีโมจิสติกเกอร์อะไรได้หมดเลย แต่เราจะต้องมาสร้างไว้ในนี้ก่อน แล้วถึงจะ broadcast ทีเดียว การ broadcast ของเราแตกต่างกับ Facebook Facebook เนี่ยพอเราพิมพ์เสร็จเรากดโพสต์มันก็ไปเลย มันก็ไม่ไปหน้าบ้านเพื่อนก็มีถ้าเพื่อนไม่เคยคลิกไลค์คลิกแชร์อะไรกับเราใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันจะไปตรงไปหาเขาเลยที่ในไลน์เขาเลยนะ ถึงแม้ว่าเขากรอกใบสมัครแล้ว แล้วเขาไม่เคยตามเราไม่เหมือนกับเขาไม่อ่านไม่อะไรเลยอะ่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าไลน์เนี่ยมันจะเสถียรกว่า Facebook เรา broadcast อะไรไปมันจะวิ่งไปหากลุ่มสมาชิกที่เป็น Target Reach ของเรามี1,000คนมันก็ไปหาทั้ง1,000คนนะคะ เราจึงต้อง ตั้งใจมากๆ ตั้งใจเขียนคอนเทนต์ ใส่รูป ใส่คลิปอะไรดีๆ TikTok TikTok อะไร เราจะต้องตั้งใจทำให้มีประสิทธิภาพ อันนี้จะเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่เราจะได้เรียนนะคะ นี่เรามาดูเมนูหน้านี้ก่อนมีอะไรบ้าง ข้างล่างมันจะมีเมนูอยู่ มันไม่ได้มีสี่เมนูนะ ถ้าเราปัดขึ้นไปมันจะเพิ่มไปอีกนะคะ เป็น เข้ามาในเรื่องการเพิ่มเพื่อนละ การเพิ่มเพื่อนไปที่รูปที่หนึ่ง add เพื่อน ไปรูปนี้ก่อนเนาะ รูปสาม รูปสี่ เมื่อกี้เราอยู่หน้าด้านซ้ายนี่ใช่ไหมคะ ที่ว่าเรามีสี่เมนู จริงๆ พอเราเลื่อนไปมันมีอีกสามแถวนะคะ ไม่ต้องไปสนใจตัวอื่น คูปองบัตรสะสมอะไรยังไม่ต้อง ณ เวลานี้เราสนใจแต่คำว่าเพิ่มเพื่อน เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้โดยการกดคำว่าเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ พอกดเพิ่มเพื่อนแล้วมันจะพาเราไปที่หน้าแรกเนี่ยด้านซ้ายมือมันจะมี choice ให้เราเลือกนะ จะสร้าง QR code ก็ได้ พอเรากดปุ๊บ มันจะ generate QR code มา เราก็แคปแล้วส่งให้เพื่อนก็ได้ หรือไปสร้างลิงก์ก็ได้นะ ทำโปสเตอร์ทำอะไรได้หมด อันนี้มันเป็นภาพจำกัดเนาะ อธิบายลำบาก เอายกตัวอย่างสร้างลิงก์ พอเรากดตรงรูปเนี่ยสร้างลิงก์เนี่ย คลิกปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งมาหน้านี้ หน้านี้มันจะมีเมนูเขียนคำว่าคัดลอกลิงก์ ให้เรากดคัดลอกลิงก์ ไอ้ลิงก์ของเราที่ลิงก์สมัครมันก็จะติดปลายมือเรามาหรือปลายเมาส์เรามาใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย ภาพที่ห้าแล้วต่อไปภาพที่หก แล้วเราก็ส่งไปให้เพื่อน สมมติว่าส่งมาให้ครูเมย์ด้านซ้ายเนี่ย English 2 เนี่ย เป็นกลุ่มของครู ครูก็สมัครในนามกลุ่มก็ได้ ในนามบุคคลก็ได้ พอเขาส่งมาให้ปุ๊บ พอครูคลิกปุ๊บ มันจะมีคำทักทายแบบนี้ เราอธิบายไปแล้วรอบหนึ่งนะ ในคลิปแรก จะมีคำทักทายมา เขาจะเห็นครั้งเดียวนะคะ พอเขาคลิกมาพรุ่งนี้วันที่สองที่สามคลิกครั้งต่อไปเขาจะไม่เห็นอีกแล้ว อันเนี้ย มันจะไม่ขึ้นมาอีก เขาจะเห็นครั้งเดียว เพราะเราต้องการปิดการขายในวันแรกวันเดียว ในเนี้ยมันจะเขียนไว้อย่างดีละ ของบริษัทมันจะเหมือนกันหมด แต่อันนี้ของครูเมย์เขียน เราก็อ่านเอาเองนะ โอเค ทีเนี้ย ตอนสุดท้ายมันจะอธิบายว่าถ้าสนใจจะสมัครให้เลื่อนลงข้างล่างเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะมาที่ อันนี้รูปที่แปด รูปที่แปดเนี่ย มันจะเลื่อนรูปไปทางซ้ายนะคะ เลื่อนไปทางซ้าย ทางซ้าย มันก็เป็นอย่างเงี้ยว่าถ้าคุณใช้ iPhone คุณก็ดาวน์โหลดที่นี่ ต้องดาวน์โหลดข้างล่างนะคะ กดที่ปุ่มคำว่าดาวน์โหลด อันนี้คลิกไม่ได้หรอกว่ามันเป็นรูปเนาะ แล้วก็ Android ก็ตรงนี้นะ หัวเว่ยก็ตรงนี้นะ อันสุดท้ายหลังจากเขาดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหม ลงทะเบียนฟรี เขาก็จะมากดตรงนี้เลย บางทีเขาไม่ยอมดาวน์โหลดอันเนี้ยเขาจะลงทะเบียนเลย ก็ไม่เป็นไร พอเขามาคลิกดาวน์โหลดที่นี่ มันก็พาเขาไปดาวน์โหลดอยู่ดี ทั้งที่ดาวน์โหลดในที่เนี้ยหน้าเนี้ยหน้าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นลิงก์สมัคร แต่ในหน้าลิงก์สมัครนั้นมันก็มีให้เราให้เขาดาวน์โหลดแอปอยู่ดีนะคะ ซึ่งเราดูแล้วในคลิปที่1จะมีสอนใช่ไหมคะอธิบายเพิ่มเติมก็ได้ หลังจากเขาดาวน์โหลดเมื่อกี้แล้วนะคะ หรือคลิกสมัครแล้วเนี่ย ยังทำไม่เป็นอีก มันก็จะมีอธิบายใช่ไหมอธิบายแล้ว บางคนก็กดลิงก์ไม่ไปก็มากดลิงก์เอาตรงนี้ก็ได้เนี่ย how to สมัครได้ที่นี่เลยค่ะ กดลิงก์เนี่ยมันจะวิ่งไปของเรา นี่คือรหัสเรา เริ่มต้นต่อคลิปที่2นะคะ ของในหน้าการเพิ่มเพื่อน เริ่มจากรูปที่9ที่10เนาะเมื่อกี้อธิบายว่าลิงก์นี้มันจะเป็นลิงก์ของเราเป็นลิงก์สมัคร พอเขากดมันก็จะวิ่งไปใช่ไหมทำให้เขากรอกสมัครตามที่อธิบายแล้วในคลิปที่1นะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นว่าอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ค่ะ นี่คือเป็นการกระตุ้นให้เขาสมัครนะคะ เข้าไปดูคลิปการสอนใน YouTube ก็ได้ อย่างที่อธิบายไปแล้ว นี่9 10นะคะ ต่อไปอันหน้า 10.2 และ 11เรามาดูรูปสุดท้ายมันสรุปอย่างไรตอนนี้อันนี้สำคัญนะคะ อยากให้ตั้งใจฟัง อันนี้ก็คือพิมพ์แชทกันธรรมดาเหมือนไลน์ทั่วไป สมัครต้องทำอย่างไรคะ ปกติเราจะกดพิมพ์ที่นี่ใช่ไหมคะ ดูตามเมาส์ กดแล้วพิมพ์ไปจะอัดเสียงจะอัดให้พิมพ์หรืออะไรเราทำที่นี่ใช่ไหมสติ๊กเกอร์ก็ที่นี่ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเนี่ยเห็นไหมตอบไปเยอะแยะแล้วเขาก็ตอบมาสั้นๆ ถามอะไรสั้นๆ เขาจะสมัครยังไงแบบไหนดีแบบ1แบบ2แบบ3เราพิมพ์ไม่ไหวใช่ไหมคะ เราจึงจะต้องไปใช้เครื่องมือมหัศจรรย์คือเครื่องหมายบวกนี้นะคะ เราให้กดที่เครื่องหมายบวกนี้ มันจะพาเราไปเลือกเมนูใหม่นะคะ เป็นต่อไปเลยนะ ให้จบคลิปนี้เลยเนาะ มันก็จะไปที่หมวดหมู่การตอบแชทโดยใช้ข้อความอัตโนมัติ มันมีแค่2รูปนะ เริ่มรูปนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวให้จบที่คลิปนี้เนาะ เห็นไหมคะ ครูบอกว่าเครื่องหมายบวกเนี่ย เป็นเครื่องอุปกรณ์มหัศจรรย์ เราคลิกที่บวกปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นเมนูหน้านี้มาเห็นไหมคะทางขวามือครูใส่วงกลมสีแดงไว้ ให้เราไปกดที่คำว่าข้อความตอบกลับ อันนี้เป็นข้อความตอบกลับ มันไม่ตอบกลับเองอัตโนมัติ เราต้องไปเลือกว่าเอาข้อความไหนมาตอบกลับ มันจะมีชนกันนะ มันมีข้อความตอบกลับเฉยๆแบบนี้ ซึ่งเราต้องไปเลือกเอามาตอบให้ตรงกับที่เขาถาม เช่นเขาถามว่าสมัครต้องทำอย่างไร เราก็ต้องไปเลือกอ่านว่าข้อความตอบกลับอันไหน ที่ตอบแล้วมันตรงโจทย์ที่สุด มันสัมพันธ์กับคำถามเขา นั่นแปลว่าเราต้องศึกษาข้อความตอบกลับทั้งหมดที่เรามีไว้ก่อน เพื่อประหยัดเวลาเราไม่ต้องพิมพ์ แล้วก็มันจะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติ ซึ่งใช้ AI ตอบ นั่นคือไม่มีคน เราสามารถเอาเปิดให้มันทำงานได้ แต่เราต้องเตรียมคำตอบไว้ให้มัน เปิดให้มันทำงานได้ ตอนกลางคืนตอนเรานอน หรือตอนวันเสาร์อาทิตย์ หรือที่เราไม่ออนไลน์อ่ะ ตัวนั้นก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่าครูศึกษาหมดละ แต่ครูยังไม่ได้ลองใช้ เอาแค่ 2-3 อันนี้ให้รอดก่อนนะ อันนี้คือข้อความตอบกลับที่เราเตรียมไว้ อันนี้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติโดย AI แล้วก็ข้อความตอบกลับเพื่อนใหม่ เห็นไหมคะคำว่าข้อความตอบกลับนะมันจะมี 3 ข้อ ตอบกลับเพื่อนใหม่คือตอบครั้งแรก คนเข้ามาในไลน์เราเนี่ยเขาจะอ่านเห็นเหมือนกันหมดเลย มีให้ดาวน์โหลดมีอะไรเหมือนกันที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ เขาเรียกว่าตอบกลับเพื่อนใหม่ เขาจะเห็นครั้งเดียวครั้งที่สองเขาก็จะไม่เห็นละ มีแต่ที่เราโพสต์อะไรไปเหมือนเราโพสต์ไลน์โพสต์เฟซบุ๊กนี่แหละ เขาจะไปไล่หาไม่เจอละนะคะ ทีนี้ข้อ 2 ข้อความตอบกลับอันนี้ที่เรากำลังจะใช้เนี่ยกำลัง <coughs> จะอธิบายนะคะ เราคลิกเข้าไปเลยข้อความตอบกลับ สมมุติยายคนนี้ถามเนี่ยยายหมวกแดงเนี่ย ถามสมัครต้องทำอย่างไรคะ เฮ้ยขี้เกียจอธิบายขี้เกียจถามนะทำไมมันไม่อ่านไม่ทำเรารู้สึกหงุดหงิดมากเราไปที่ข้อความตอบกลับนะ ไปที่ข้อความตอบกลับ มันก็จะเจออย่างนี้ครูเอามาเรียง3หน้าเลยอธิบายทีเดียวนะดูตั้งแต่หน้าแรกเนี่ย สมัครทำอย่างไรใช่ไหมอ๋อไม่ใช่พอเราเข้ามาปุ๊บมันจะวิ่งมาหน้าหัวข้อเนี่ยดูข้างบน ข้อความตอบกลับ ข้อความตอบกลับทั้งนั้นเลย ข้อความตอบกลับและหน้าแรกของมันเลยมันจะให้เรา search หา มันจะมีคำว่าค้นหา เนี่ยเราเอาคำ keyword ที่เขาถามว่าสมัครทำอย่างไร พอเราพิมพ์ปุ๊บมันบอกว่ามี0ข้อความคือมันไม่มีคำตอบอันนี้เราทำไม่ครบ เรานึกไม่ถึงว่าใครจะถามเราว่าสมัครทำอย่างไร เราพิมพ์แล้วมันไม่มีก็คือไม่มีไม่พบผลการค้นหา search หาไม่ได้นะ อันนี้เราก็ต้องปรับปรุงข้อความตอบกลับของเรา ทีนี้ลองดูซิข้อความตอบกลับของเราทั้งหมดมีเท่าไหร่ อย่างของจิราคมเนี่ยมี 32 ข้อความ เนี่ย เช่นเขาถามว่าต้องฟังไลฟ์ทุกวันไหม เราก็มากดเอาตรงนี้ไป สมมติเขาถามเมื่อกี้อ่ะ ต้องฟังไลฟ์ทุกวันไหม เราก็ต้องมากดตรงนี้ไปตอบ เราต้องอ่านไว้ก่อนนะ หลายวันแล้วนะ อ่านจนคล่องแล้วนะ ว่าอันนี้ตอบอย่างนี้นะ อย่างเมื่อกี้ครูเลือกคำว่าส่งโปรอัปเกรดเห็นไหมทางขวามือ พอเขาบอกว่าเขาจะสมัครยังไงแบบไหนแบบ1แบบ2แบบ3ค่าสมัครเท่าไหร่ เกิดคุยกันทางโทรศัพท์ก็ดีหรือพิมพ์คุยก็ดี เราบอกเดี๋ยวส่งโปรอัปเกรดให้นะ เพราะว่าน้องต้องอัปเกรดมีลิงก์ทำธุรกิจ น้องเลือกได้ทำได้3แบบเนี่ย แบบที่1แบบที่2แบบที่3มีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งให้แล้วเราก็มากดเนี่ยส่งโปรอัปเกรด พอเรากดตรงนี้เลยนะ บริเวณนี้เลยนะ จะตรงไหนก็ได้ในคำตอบเนี่ย มันก็จะวิ่งมาอย่างนี้เลยนะ วิ่งมาไปหาเขาเลย เพราะเราเขียนดูตามเมาส์ พอเรากดบวกใช่ไหม พอเรากดบวกแล้วเราวิ่งมาที่ข้อความตอบกลับ แล้วเรามาเลือกไล่เลือกดูนะ มันจะมีเยอะมากเลย แล้วเราสามารถเพิ่มหรือสร้างใหม่ได้ข้อความตอบกลับตามแบบฉบับของเรา เด็กวัยรุ่นบางคนก็มีภาษาหวือหวาของเขา เขาก็ไม่เอาตามที่บริษัทสอน เขาก็มีรายได้วันละเป็นหมื่น สามารถทำได้ เพราะว่ามันก็จะมีกลุ่มสังคมใครสังคมมันใช่ไหม คมก็อาจจะมีภาษาหวือหวาของคม คมก็สามารถสร้างข้อความตอบกลับเพิ่มก็ได้ แต่หัวข้อเนี่ย หัวข้อของข้อความตอบกลับเห็นไหมคะ เช่นเขาบอกต้องฟังไลฟ์ทุกวันไหม เขาอาจจะไม่พิมพ์ตรงๆว่าต้องฟังไลฟ์ทุกวันไหม เขาอาจจะพิมพ์ว่าต้องทำฟังไลฟ์ด้วยเหรอไม่ว่างอ่ะ เขาพิมพ์อย่างเงี้ย เราก็เลือกเอาคำตอบนี้ไป เขาจะไม่เห็นหัวข้อหรอก เขาจะเห็นแต่อย่างเงี้ย เขาจะเห็นแต่คำพูดเลยเหมือนส่งโปรอัปเกรดอย่างเงี้ย อันนี้พี่ไม่ได้แก้เนี่ย มันก็เลยติดไป จริงๆมันจะไม่ติดไปหรอกไอ้หัวข้อเนี่ย มันจะอยู่ที่เรา ไม่มีเงินเนี่ยเป็นข้ออ้างข้อที่หนึ่งคือเขาโกหกไปอย่างนั้นแหละ เวลาเขาพูดไม่มีเงินเลย ตอนนี้ไม่มีเงินค่าสมัคร 1,200 เราจะตอบยังไง เราจะตอบว่า 1,200 มึงยังไม่ยอมลงทุน มันไม่ใช่ใช่ปะ เราก็ต้องมาเอาคำตอบที่บริษัทให้แจกฟรีมาว่าคุณต้องตอบแบบนี้ เราก็ต้องเข้าไปอ่านเอาเองนะในข้อความตอบกลับ หวังว่าคงเข้าใจนะคะ ทีเนี้ยก็จะตอบคำถามว่าคุณจะเริ่มแชร์ได้ยัง แชร์ได้แล้วค่ะ ชวนเพื่อนมาเข้า โหลดแอปได้เลย วิธีการชวนมันก็จะต้องไปเรียนจากในกุมภามันจะมีคลิปชวนว่าชวนโดยการเอารายได้ไปโชว์เขาหรือชวนโดยการเอาตัวเราเป็นพรีเซนเตอร์ เช่นเราผอมลงหรือเราผิวดีขึ้นนะคะ เรามีอะไรที่มันดีขึ้นอ่ะ ผลลัพธ์มีสองอย่าง ผลลัพธ์เกี่ยวกับเราการทาน เรากินสินค้าแล้วได้ผลลัพธ์ น้ำหนักลดอะไรอย่างนี้นะ กับได้ผลลัพธ์ทางการเงิน มีสองอย่างที่มนุษย์สนใจ เราจะต้องไปฟังไลฟ์ของเขา ครูก็มีลิงก์หมดเลยนะคะ แล้วข้อความตอบกลับเราก็สามารถเอามาสร้างเพิ่มได้นะ โอเค ทำไปเรียนไปเนาะ จบคลิปนี้ค่ะ